สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับหญิงในช่อง Yaya Yinggg Winkk Winkk สวยได้ง่ายนิดเดียวอีกเช่นเคยนะคะวันนี้นะคะหญิงจะมาแนะนำนะคะทำยังไงให้เรานะคะผิวหอมติดทนยาวนานตลอดทั้งวันนะคะจะเป็นยังไงคะไปชมกันได้เลยค่ะ ได้นี่เลยนะคะที่หญิงจะแนะนำนะคะ Oriental Princess Oriental Beauty Lovely Sakura Body Cooling Spray นะคะเป็นแบบว่ากลิ่นซากุระนะคะแบบพกพาง่ายเราสามารถพกพาไปได้ พกพาไปไหนหรือต่างจังหวัดหรือเราพกพาไปในชีวิตประจำวันนะคะสามารถฉีดได้หลังจากอาบน้ำหรือตอนกลางวันหรือตอนไหนก็ได้นะคะเขาจะเป็นหัวสเปรย์แบบนี้นะคะหญิงจะฉีดให้ดูนะคะที่ผิวนะคะเห็นไหมคะเป็นละอองนะคะทุกคนแล้วก็ทาถูลงไปนะคะถ้าให้การติดทนนานนะคะเราใช้นะคะวัสลีนทาไปก่อนนะคะแล้วก็ฉีดแล้วก็ถูๆที่ผิวนะคะ ตามที่ประจรนะคะไม่ว่าจะเป็นหลังใบหูคอนะคะข้อพับตรงที่จุดที่ประจรตรงหัวใจนะคะแล้วก็ที่ หัวใจหรือที่เสื้อนะคะหรือที่กางเกงนะคะมันจะหอมติดทนมากค่ะกลิ่นอ่อนๆกลิ่นหอมแบบอ่อนๆแบบซากุระนะคะพกพาไปไหนมาไหนสะดวกนะคะดีมากๆเลยนะคะ แบบใครอยากหาซื้อนะคะวิ่งตรงไปที่เคาน์เตอร์แบรนด์นะคะ Oriental Princess หรือใครไม่มีเวลานะคะวิ่งเข้าไป Facebook Page ของ Oriental Princess Society ได้เลยนะคะแล้วก็มีขายในราคาหลักร้อยนะคะ100 กว่าบาทนะคะราคาน่ารักนะคะในปริมาณ19 มิลลิลิตรนะคะพกพาไปสะดวกไม่หนักกระเป๋านะคะจนถึงตอนนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้หญิงมาโดยตลอดเป็นกำลังใจให้หญิงได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งจะได้ไม่พลาดคลิปของหญิงนะคะถ้าพี่ๆน้องๆท่านไหนมีข้อสงสัยหรือข้อเสนอแนะอยากให้หญิงทำคลิปอะไรเพิ่มก็คอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะกลับมาพบกับหญิงใหม่ได้ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย